เอาสวัสดีพี่น้องครับ เอาไม้กันอีกคันแล้วครับผม อ่าได้หมองเช่ดีก็มูเถอะวะ <laughs> ก็ได้หมองเท่ดีก็มูแท้ ก็ได้หมองเท่ดีก็มูเถอะ
ไม่มีเรื่องหนาวนะ
<laughs> ฮะ อ๋อ นี่ครับ อันเดียวครับนี่ แต่ว่าน้ำหนักได้เท่ากับมาเท่ากับพ่วงนะครับผมสูสีเท่ากับพ่วงนะครับ ก็คือน้ำหนักของประมาณ
ฮะ
วิธีการยกเรื่องใดนั่น
อันนี้
ยกกันนั่น ยกเข้ามันไหม
กดที่นี้ไหมครับ
อ๋อ เอาลงมึงด้วย
เอาลงแล้วเอาลงแล้วลงไป
ลงแล้วมันมาเนี่ย มันเป็นเผาเดียวหรือสองเผาเนี่ย
เข้าเดียว
เผาเดียว
เข้าเดียวยกล้อหลังได้มันบ่แม่นนั่น
อ๋อ
เขาบุกี้ไหม
โอเค
มันเป็นแหนบท้องเดียว
ครับผม เผาหลังนั่นบ่ได้บืนน้ำมันว่านั่น ผมเดี๋ยวเบิ่งดุมมันคือยังคือยังดุมสองเผาแต่
ครับ
<laughs>
แล้วเรา
เป็นตะนุ่มนี่เหรอวะ
ถ้าลงกับที่เดียว มันยังลงกันอีก
เออ
แรงในตำนานครับมันเนี่ย
ฮะ
แรงในตำนาน
นะแต่ว่ามันเรียกเท่ากันยกขึ้น
ยกขึ้น จึ๊ก ถุงลม
แค่กินข้าวแล้วครับ
ฮะ
ข้าวแล้วครับ
ครับผมไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วหันซ้ำพ่อมาว่าท่านเล่า
เราบอกอยู่ถ้าใจเงามากันเลย
<laughs> เออ โอ้แลนไงเว้ย แลนไงก็พ่วงหมุนตัวนี้เนาะ
ครับเดียวก็เลี้ยวง่ายพ่อครับ
แมนเนาะ
เราเราเดินนากับมาแล้ว ดึงถอยหลังแค่เดียวสองรอบนะครับเลี้ยวเลย
เออเออ
ถ้าจะเป็นเท่าเดียว
อืม
ก็ต้องในใส่กำลังขาแน่หน่อย
คันพ่วงนี่มันเขามาอวยในนี่บ่ได้แล้ว ผมมีหมูอวยเลย
อันนี้ผมสีให้ไว้ปนี้ไปเลยครับ
หืม
แค่วางไหนครับเอา เอาถอยลูกย้ำเลย
ใช่
เดินนามาเราถอยลูกมัน มันแข็งไว้
อ่า
ไว้รถที่นี่ เพราะผมเสียรถไถดันดันกองนี่ลงแล้วสี ดันซักข้างในด้วยเราเอาน้ำแข็งแล้ว
อืม
จะได้จะได้รถสองคันนี้
กะสะสะมามันเป็นหมองเหยียบเลย
ครับผมเสียรถสองคันนี้ออกมาพี่ อยากได้จะ
อยากให้ดีนี่ยับยับฝ้าวใส่หนาทีเดียว ใส่บางๆก่อน ใส่ใส่ให้รถยำก่อน
ระว่างสั้นล่ะครับจะ
รอบสองยังค่อย
หน้าเพิ่นอยากได้
ดำเลยป่ะเนี่ย
อยากได้หนามันก็หนาก็หนา
อ่า
รออยากได้รถบดรอรถบดผมไม่อยากบดพอกคุณ
บดกัน เสนอเราไปแล้วละรถบดมีอยู่
เนี่ยวาง
เอามากับเขาเหมือนกันครับ หกล้อเล็กครับผมล้อพ่วง โอ้ จัดไปลูกพี่จัดไป โชคปีชา คันเมื่อวานนี้ครับ โอ้แกนดีร็อกเว้ย หกล้อก็ไปได้ครับเนี่ย สิบล้อเล็กก็ไปได้ครับงานแบบนี้ ไม่ถือว่า เท่าไหร่
ว่าวันนี้ ตามตัวต้องไป
ลงซื้อใด ต่อทางคุณบ่
ครับผมราชดำนี่แหละครับเนี่ยอ่านของไม่นะ
เขาแกใจดีมากครับเสียเจ้าของปั๊มนี่ครับผม ผมนึกว่า จะแต่งตัวแบบโกโก้หรูๆ <laughs> นึกว่าแกจะเป็นคนที่ เป็นพวกเก๊กพวกอะไรที่แต่งตัวแบบหล่อๆหรูๆอะไรนะครับใส่สูทผูกไทอะไรประมาณนั้นนะครับ แกก็ใส่ ส่ง <laughs> ใส่ส่งใส่ เสีย ธรรมดาคือบ้านเฮานี่ไหมคือผมเมื่อกี้ครับพี่น้องแต่งตัวธรรมดาอย่างนี้แหละ อย่างมาเว้านำ อย่างมาทักทายเว้านำครับ ใจดี ยังไงลูกเพ่ ใส่นอกบัดนะ เดินหน้าก่อน เจอหน้างานแบบนี้ก็ลำบากหน่อยครับผม งานที่เหมาะสำหรับเขาก็คืองานสำหรับ วิ่ง งานที่เหมาะสำหรับเขาก็คืองาน วิ่งตามแท่นปูนครับ แท่นผสมยาง แท่น เรียบๆหน่อยครับผม ลงตามถนน ลงทางครับผมปูทาง หน้างานแบบนี้ก็ ก็จะลำบากหน่อย แต่ว่าถามว่า พอทำได้ไหมก็พอทำได้นะครับผม เนี่ย พ่วงนี้ก็ประมาณยี่สิบ ยี่สิบหกตันครับยี่สิบเจ็ดตัน ได้เงินไปแล้วครับ
ขวางไว้สอนไม่รอบนายแล้ว เที่ยวก่อนเที่ยวก่อนก็ได้แล้วค่อยมาใส่ครับ
เอาลูกมันเข้าไปไว้พุ่น
เอาลูกไปเอาไงเลยครับ
ถอยลูกมันเข้าไปหันเราจอดไว้เลย เดินหน้าก่อน เดินหน้าก่อน เอฟ อาร์ อาร์ สองสิบ เราไปยังไงของเราอ่ะ ม้วนออกเลยวะ โชเฟอร์น่าจะเป็นน่าจะใหม่อยู่ด้วยครับเนี่ย ถอยยังน้อยก่อน พอเอามาเลยป่ะเนี่ย โอ้พับได้หลายเว้ยเนาะ มาเลยมาเลยแกนอยู่ มาเลยมาเลยแกนอยู่
รอตรงกันได้ป่ะนะครับ
ไปเลยไปเลย
แน่นอนเลยล่ะเรื่องรถไฟนะ
<laughs> คิวคาดกรุ๊บว่าบ่เนี่ย <laughs> โอ้ดูพื้นที่ครับ นี่ พื้นที่แค่นี้ก็ม้วนได้ครับนี่หกล้อเล็กครับหกล้อพ่วงเล็ก <laughs> ม้วนเลยครับสำนี่ นี่ครับ ไม่ได้ใหญ่เลยครับเนี่ย <laughs> โอ้ นี่ครับความคล่องตัวที่ สิบล้อพ่วงใหญ่ทำไม่ได้ครับผม ก็คือ อันนี้จะได้มานะครับสิ่งนี้จะได้มา <laughs> ใครอยู่ใครอยู่ เอาฝ้าวไปเอามาอีกเด้อฝ้าวไปเอามาอีกมันได้ก้อนคำอีกเนี่ย เที่ยวนึงเนี่ย
เดี๋ยว เจ้าหน้าสิไปลุยอีก
เอาเที่ยวแรกแต่มื้อนี้มันมาเนี่ย
เดี๋ยวแรกเมื่อนี้
เออแสดงว่าเมื่อวานไปบ่ได้ไปใส่หินไว้บ่
ใส่บ่ทัน
ฮะ
ใส่บ่ทัน
ใส่บ่ทันมันบ่
แม่นเขาปิด
อ๋อขอปิดก่อน
ใส่ยังหมดเช้า
เออ
ถ้าลงนี่
ถึงเล็กแต่ใจใหญ่นะครับ
คือบ่ตุ๊กตามานางหนานำ ฮะโซเฟอร์ ฮะ ผู้ใดก่อน
เสียดุเสียดุถ้ามา ไม่ได้เป็นลูกคิวทู
ผู้ใดก่อนเสียดุก อ๋อ ได้ลงทุกคนแล้วผู้ใดเรียนน้ำข่อย <laughs> ว่าแต่ข่อยเขามองได้นี่ กระเจิงรถมองหัน <laughs> ไม่ดังก็ดับ <laughs> มีอยู่สองทางคือ ดับกับดัง <laughs>
มันโมเมนต์เสียแรกนี่รถคันนี้ออก ยูทูบ เลยครับ
เออ
ยาง
เอาถอยเข้ามาบัดเนี่ย
ยางสี่ขวบก็ตั้งแต่ครับทางเนี่ย
รถไถมาเกียดใส่ทางเลยเด้อเนี่ย
ครับผม
เกียดปูปูปูบางเลย ไม่ต้องปูหนาปูบางๆ
ตั้งแต่ตั้งแต่แกแลนมาหอดคือยางสี่คนนะครับ
ฮะ
ว่าแตกเสียครับ
เจ้าใส่จนมันระเบิดหมดแล้ว
มีหนึ่งไม้ล่ะ แน่นอน ได้นะ เอานี่ไหมครับเดี๋ยวเอาทางไหน
พุ่นแม่ลงพุ่นยัง มึงบวกเลิกพุ่น
ย่านมันเป็นหลุมเนาะเจ้า
ฮะ
มามา
อะไรวะ
มาอีกมาอีกครับ
เสียวไปใส่นี่
ยังไงวะ
จำนี่แหละ
ที่ขวางทางมาถอยครับ
คือเอามาใส่กันหลายแท้
ผมว่าเกียร์เกียร์ลงไปทางคุณเลย ดีดีบ่ดีบ่ดีครับ
คันเกียร์ลงไปทางพุ่นก็เอาป้วยดากไปพุ่นรถแล้ว
ผมย่านหารถไถมาพอทันขวางทางซื้อ
เออ
สั้นเอาไปลงคุณเลยก็ได้
คันสันเอาไปลงพุ่นนะสร้างโซเฟอร์โซเฟอร์
เอาลงคุณเลยก็ได้
ไอ้พุ่นเลยพุ่น
เอาให้
ต่อเออต่อต่อกวางพุ่นเดี๋ยวกระเทียมมีขั้นรุ่นมามันเห็นลงมาได้ พุ่นเลยพุ่น มองน้ำข้างขัง ไปเลยมองน้ำข้างขังกัน
เดี๋ยวนะเอาเขาในรถเดี๋ยวนะ ได้ยืดได้ยืดเดี๋ยวนะเดี๋ยวเขาทางไหนให้จังเรียนไง อะไรเนี่ย ไม่ยากหรอกทางไหน เยี่ยม ตัวเล็กแต่ใจใหญ่ครับ อืมผมมือเส้นแบบขึ้นไหนได้ คนมาแล้ว
โอ้แม่น เจ้านี่
มามาครับมามีพวกหาพวกเรา นี่กำลังมาใหม่เนี่ย
ที่แรกเจ้า
เขาไปใส่หินมันก็ยังเมื่อคืนเนาะ
ว่าไอ้นี่จะใส่ท่อ
มาอีกแล้วครับ
ยืมได้ไหม
อาจจะมี
ยืมสู้ไปเดียวผมเอาไว้ไอ้เดียว
โอ้ตรงนี้ครับ โอ้ไม่เลยนะครับโอ้รถไถมาง่ายป่ะเนาะแบบ คันนี้แห้งจัดเขาเลิกๆคันเนี่ยครับ
<laughs>
คันนี้แห้ง จัดเขาเลิก
รถไฟมันต้อง